นี่นะครับมากินข้าวอยู่ที่อุดรธานีนะคร
เมื่อก่อนนอนอยู่เด้อ
ับสวัสดีครับอาจารย์ท็อปสวัสดีครับสวัสดีแม่นก
อุ้ยไม่กินข้าวไม่หิว
อ่ายายนวลอุ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสามพันคนแล้
สวัสดีจ้า เอ
ว
อฝากแชร์ด้วยค่ะฝากแชร์ด้วยค่ะมาเด็กกว่าอย่างเนาะการงานนู่นนี่นั่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ยายนวลมากินข้าวกับยายนวลนะครับฝากกินข้าวมามากินน้ำขันมายายนวลขยับเข้ามา
ส่วนสิมาหอดดึกมาแล้ว คุณยายขยับเข้ามาเลยค่ะ
ยายนวลขยับเข้ามาเร็วๆยายนวลกิน
เขา ยายกินข้าวกินข้าวเอาคุณยาย
นี่ยังไม่
ข้าวยายนวลไม่ได้กินข้าวพี่น้อง
นะ
อาหารเตรียมไว้ก็คือยายนวลเตรียมไว้ให้พี่น้องมีลาบหมู แล้วก็มีอย่างนี้มกหน่อไม้บ่
ลูกว่าสิมาก็เลยเตรียม
มกหน่อไม้ลาบ
อ่ามกหน่อไม้พี่น้องแกงผักขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กแกงคุณเหล็ก
เล่าเล่าเออเล่าเล่ามันมาย่าย
กินกินกิน
เออเล่าเล่ากินแบบเล่าเล่าเลยนะครับ
มกน้ำใหม่พี่น้อง
แม่นกสวยสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีครับ
สวยค่ะเพราะวันนี้ไปทำสวยมาค่ะหน้าสวยแล้วไปทำผมค่ะ
เออสวัสดี
อืม
สวัสดีท่านเลยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับ
มาพี่น้องมาเด้อ
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง กินข้าวด้วยกันนะครับมื้อนี้มื้อนี้มันไม่ยังหลายนะครับ
ไม่พักอย่างอื่นป่ะ
มักแตง
ออดไม่ได้พักอย่างอื่นป่ะ
ได้ยังกินแรกแม่เขาบอก
ไม่ได้พักเพิ่มเนี่ย
แกงผักขี้เหล็กแล้วก็ลาบหมูแล้วก็
ไม่ได้ลุก เอาพักได้พักอัน
มกหน่อไม้
อ่ะ ได้ยังกินบอบอเลยแล้วเดี๋ยวที่ให้
พักอีตูเพิ่มเนี่ย อืม
ได้ยัง
มกหน่อไม้ครับแกงผักขี้เหล็กแล้วก็ลาบหมู
เดี๋ยวมาเลย
เออแล้วก็ลาบหมูบ่
จ้า
ไม่ได้แน่แสบๆมาย่าย
จ้า
เออไม่ได้แน่แสบๆเขาบอก
คืออยากอยู่แกงผักขี้เหล็ก
หลังทราบไปใส่ย่ายมือ
ครับ ร้านร้านไส้ไปใส่
อยู่บ้านอยู่บ้าน
บอแมนร้านร้านไส้ผู้ใหญ่บ้านไปใส่มือนี้ทำการ
อืม
โอ้
ผู้ใหญ่บ้านไม่เป็นร้านผู้อื่นร้านผู้ใหญ่บ้าน
แสดง ผู้ใหญ่บ้าน
ร้านกันอยู่ขอนแก่นพุ่นล่ะ
โอ้ยมือนี้เขาอยู่นนทบุรีพุ่นนะ
โอ้ย
เจ้
อืม
เออเข้าไปเข้าไป
แม่กันอยู่บ้านแม่กับพ่อหูว่าครับ
มือนี้เขาไปนนทบุรีมืออื่นเขาคาซิมีแสดงคอนเสิร์ตเขาแสดงอยู่บึงกาฬคุณเด้อ
อืม ไป
เขาสิขี่รถทั่วมา เพราะเขาเรียนนอนมาตลอดทางเนี่ยนะครับ รักแม่ใหญ่โนกับผู้ใหญ่บ้านแชร์ให้แล้วขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์เนื้อสี่พันท่านสวัสดีครับ อยากกินแกงขี้เหล็กพี่น้องความไม่ได้กินโดนไปอยู่เอาตรงๆไปอยู่ขอนแก่นไม่ได้กินเลยเนาะแกงผักขี้เหล็กแกงผักขี้เหล็กใส่ใส่หนังไหมพี่น้อง
มันก็เป็น พระอีตูแต่อยู่หัว
แกงผักขี้เหล็กใส่หนังครับแกงผักขี้เหล็กใส่หนังบ่เคยบ่เคยได้กินเลยไปอยู่ขอนแก่นกันเลยครั้งแรกที่กลับมาบ้านแล้วก็ได้กิน
บ้านหลังเลยจ้ะ ไม่แตะ จะพ้นย่องแบบ
แต่บอกไม่ต้องบางอย่าง
ผมไม่เลย
อืม บางอย่าง
ผักอีตู
บ่แม่นได้พักกันบ่แม่นใส่ตัวเด่น
บอก
เว้ย
มังพริกตัวนี้
บ่ ตัวนี้ยังก็คมๆนะ
อีโอ้ยเป็นดิไอ้วัน
เว้ย
บ่อันนั้นแม่นอยู่นะ
พาไป โอ้ยพาอะไรจ้ะ
โอ้ย
ไอ้ตู้นี่ไป
โอ้ยผม
มันอยู่น้ำไก่
ปลาอะไรเจอแล้วเขาไม่ขมแห้งเนี่ย
ปลาอะไร
โอ้ย
ยาเป็นยายาจะ
บัวมันขมมึงกินหนึ่งเบิ้งดูเนี่ยเอา
บ้าบ้า
ปลาขมยุ้ย
มืดเนาะมองอย่างเดียว
คมบ่
นี่ยอดเดียว
มึงกินหนึ่งเบิ้งดู กูมันก็ขมแห้งเนี่ยเขาตอนน้ำ
มาได้เลยเติม
มันอยู่น้ำกัน
มา
อ้าย
มันเป็นยา
โอ้ขมแห้ง
มาเอามาละลายจวนแม่ก่อนกินโอ๊ย ตายเดี๋ยวได้ มันขมอยู่นะยาย
ขมมาก
ก็เรียกว่าผักอีก็เรียกว่าผักมาได้แถบฟาดอะไรจวนโอ๊ย
ไปตัว
ห้ากว่าคน
ปากคุณตู่ค่ะ
นี่นะอันนี้ลาบหมู แล้วก็ไอ้นี่ได้
แกงผักเป็นเส้นหนัง
อืม
ปาดขมแห้ง
ไอ้ตัวมันก็คมเดียว
มุ้งมิง มาสวัสดีค่ะมาได้สวัสดีนิดนึงนะหลานยายนวล
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
มามานั่งเรียน
แดง
อันนี้หมักแตงสวัสดีค่ะท่านท่านท่านผู้ชมก่อนเร็ว
ข้าวนี่ นี่ค่ะ
ห้าพันท่านสวัสดีค่ะ
ยืนก่อน
ก็มานะ
สวัสดีค่ะห้าพันคนค่ะมาเร็ว
หนูชื่ออะไรคะ
อ่าหนูอ่าหนูซื้อมุงมิงค่ะ อ่ากิน กินข้าวยัง
อันนี้หลานอุ้ยอ้ายลูก
อันนี้กินข้าวยังคะ กินข้าวมากินข้าวน้ำกัน
เอากินโชว์หน่อยกินเป็นไหม
สวัสดีแม่นกเอ้ยสวัสดีครับตาเสียบเนาะ
สวัสดีจ้า
เมื่อนี้เมื่อมีอย่างหลายพี่น้องมานั่งกินข้าวกับยายนวลละครับมานั่งกินข้าวกับยายนกก็คือแบบว่า ตลอดระยะเวลาสองปีนะครับที่ยายที่ยายนกไปฟินแลนด์ก็ไม่ได้กลับมาบ้านเลยอันนี้คือครั้งแรกนะครับกะยายนวลกะเฮ็ดใบทาลาบหมู มกหน่อไม้แกงผักขี้เหล็กนะครับทำไว้ให้ลูกสาวมาจากขอนแก่นนะครับก็เลยมานั่งกินให้มุเจ้าเบิงเนาะพี่น้องสุขุสุขคนสวัสดี หกกัน
โอ้ยยังก็ฟาดให้จ่อยโอ้ผมโอ้ยเอาสิ
โอ้ยอีกแล้วตี
เป็นยาเป็นยา
พี่น้องปลาทะไลจวนเบิง ปลาทะไลจวนโอ้ยผมกับผม
คอยผม ไปสิเกม
เขาหวาน
อันนี้เกี่ยวกันป่ะนี่
บอบอบอไปตัว
อันนี้พักอันนี้พักอีตูพี่น้องกินไปเลยเพื่อสุขภาพอันนี้เจ้ากินเลยนี่อันนี้กินหวานเป็นลมขมเป็นยาหวาน
ทำไมนวดกิน
หวานเป็นลมยังก็กินบ่ หวานเป็นลมขมเป็นยานะยายกินนะเจ้านะ เออกินเป็นตะแสบเนาะอันนี้อันนี้แกงผักขี้เหล็กครับอันนี้แกงผักขี้เหล็กอันนี้แกงผักขี้เหล็ก
อันนี้ลาบมูจะลาบหมูจ้า
อันนี้คืออะไร
รอบเดือนมูจะมามามาไหลเด็กเนี่ยเด้อ
แม่นครับ
ประธานหนูหลาย
ใช่แล้วครับอันเอื้อย ดียังเป็นตะเนียวกินได้แสบลาบหมูแกงผักขี้เหล็กพี่น้องแล้วแกงผักขี้เหล็กใส่
บักเด็กอยู่หัวเนี่ย
ใส่ใส่ใส่หนังพร้อมแซ่บแซ่บพี่น้อง กินกินแกงไส้หนังแหม่แล้วเล่าวบ้านเฮานี่แหม่พี่น้องเนาะยะเนาะ
อืม
กินแบบอีสานบ้านเฮานะครับผู้อยู่เมืองนอกได้กิน
ไม่ได้ข ไม่ได้คนกินข้าว
ได้กินบอได้กินยังเถื่อบอไส้
มามากิน
มัน
หนังเสีย
ข้าวด้วยพี่น้อง
จะไม่กินนะ บอกเลย
มาเด้อมาเด้อ
มา แกงผักขี้เหล็กหมกหน่อไม้
อืม
ลาบหมู
อืม
ปลาไหลดึกมากเลย
ไล่ยาวๆเด้อจากเขาบอกเออนี่เนาะ
อืม
หนูหนูกินไหม หนูกินไหม
ไปกวนน้ำใหญ่ขึ้น
ไปกดน้ำให้ยายก่อนเร็วๆอืม
บ่หูบ่หลาน
ยายเอาไหม เอาเขาอีกบ่ ข่อยหัวพระท่านเศร้าอยู่เออแต่อันไล่นี่มัน
เดี๋ยวไม่งั้นโอ้พักอันนี้
<laughs> ไม่นวดเป็นกรรมการ
ใส่ร้านละ ร้านอันบอกว่าไปจะได้พักหัวเนี่ยสั่นจน
ยายนวดเป็นกรรมการอยู่ตอนนี้ช่วงนี้อย่าเพิ่มยุ้มกันยายนวดเป็นกรรมการขายายนวดออกไปปุ๊บยุ้มหัวกันทันทีพี่น้องยุ้มหัวกันทันทีมันจะเตรียมตัวทะเบิงมวยยกที่สองเลย ยกแรกมือเศร้านี่ยกสองนี่แหละ ยุ้มหัวกัน
เพราะอะไรดึกอีหลีมั้ย ดึกมากตั้งแต่เคยไล่มา
ยาย
จ้ะ
มืออื่นสิไปน้ำบ่ เบาไทยทางผู้ชมฟังก็นี่หกพันทันนี่ คนเขามาเบิ่งอยู่หกพันคนนี่เร็วว่าเขาเบิ่งด้วยว่ามืออื่นจะสิไปบ่ อ่ะให้คำตอบ
ไปไม่ไป
ไป
คนอุ้ยอ้ายกาแฟชาเขียวดีมากเออนี่เห็นบ่เนี่ยหิวน้ำพวกเต่าแสบอีหลียายเจ้าหิวปานนั้นบ่
น้องแค้นเขา
ยายนงกับหิวมันบ่
ก็ไปเบิดมือไหม
อืมไปเบิดมือไม่ได้กินข้าวพี่น้องหิวเป็นธรรมดากลับบ้านตีปลาแก้วใช่ครับปลาแก้วกลับบ้านครับ
ไปเบิดมือ สวัสดีค่ะยาแก้วใจสวัสดีค่ะ
ค่ะ
กิน
แก้ว
กินข้าวย่ายุ้มกันพะนะ ดูใบซื้อ คนเบิ่งแกนกหกหกพันตรงค่ะ
หาพลอย
ก็เอาเห็นคนเบิ่งแกนกหกพันก็ว่า คนเบิ่งเจ้าหลายอย่างหลายหลายอย่าง
ถ้ามือหนึ่งก็สิสิดีใจยัง
เออ เบิ่งกินข้าวเนาะเออแต่ตาที่ แม่นกยังไม่อาบน้ำเขาบอก
อืม
สดมากมีความโป๊ะแต่อยากหัวกินฟ้าทะลายโจรก็แบบ
เพิ่งมาถึงจริง
ควายบ้านไม่ได้เตรียมกันได้อีหลี
นี่หรือเตรียมเลยนะ
และอันไอ้ว่าแล้วก็ไปเดียดมากควายกันบ่รู้คือกันแย่นกก็กินเข้าไปฟ้าทะลายโจร
ไม่ได้ล่างบ้าง
ฟ้าทะลายโจร
อืม
ไม้มันใส่ขี้วัวขี้ควายอยู่
โอ้ยหยามเอ้ย
เอาก็แบบอันไม้ถึงว่าปุ๋ยไง
บอกไม่ได้ว่าหยังแต่แบบอันขมๆเด่นมาหยัง
มันบ่เห็นมันมืด
อืมนั่นแหละผัวตะหน่อยอะไร
<laughs> เป็นสาวว่าดีบ่
ไม่รู้ใครนะอันนี้นะ
ไม่ต้องทรงผมใหม่สวยมากครับบอก
สวยไหมคะ
อืม
ค่อยผัวตั้งแต่อายุสิบห้า
อืม
คนนั่งอยู่
เว้ย
เอาผัวสองจะเปลี่ยน
ยี่สิบค่ะ
เอฟ ซี
เฮ้ยฉันยี่สิบสามเด้อ
นี่ไงกาแฟมีขายที่เกาหลีไหมคะสั่งที่ตัวแทนเลยนะครับแม่นกสวยแสบบอจ้า
อืม
สวยเด้อนะครับสวยอีดีวันนี้วันนี้อ่ะเข้ามาวันนี้ไปทำอะไรมาใหม่บอก เอฟ ซี หน่อยสิ
หน้าเราไม่ต้องทำอยู่แล้วเพราะหน้าเราสวย
วันนี้ไปทำผมมาใหม่นะครับมือนี้เบิ้งพี่น้อง
แคราตินแคราตินสด
เออมือนี้ไปเฮ็ดผมมาใหม่
อืม
สวยแห้งอ่ะหนูหนูมานี่ก่อนหนูมานี่ก่อนหนูจะกินข้าว